กรมพลศึกษาจับมือกับจังหวัดนครราชสีมาแถลงความพร้อมที่จะจัดการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุในศึกโคราชเกมนะคะจะแข่งขันกลางเดือนหน้าค่ะ ไปที่โรงแรมสีมาธานีจังหวัดนครราชสีมาค่ะนายมงคลวิมลรัตน์อธิบดีกรมพลศึกษาพร้อมด้วยนายวิจิตรกิจวิรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาร่วมแถลงข่าวการแข่งขันกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบเจ็ด หรือว่าโคราชเกมส์จัดชิงชัยทั้งหมด สิบเอ็ด ชนิดกีฬาด้วยกันค่ะก็จะมีกรีฑากอล์ฟเกตบอลแบดมินตันเปตองวูดบอลหมากรุกไทยเซปักตะกร้อหรือว่าตะกร้อวงเตะทนด้วยนะคะมีลีลาศแอโรบิกมวยไทยรวมไปถึงการประกวดร้องเพลงคาราโอเกะในประเภทลูกทุ่งกับลูกกรุงค่ะ
นี่น่าสนใจมาก
ใช่ดิฉันเคยไปดูไปดูบรรยากาศจะบอกว่าแต่ละคนนี่คือโชว์ลูกคอได้ดีมาก
คุณลุงคุณป้าน่าจะชอบ เต็มที่นะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็คณะกรรมการเนี่ยเขาเป็นระดับที่เหมือนผู้ทรงคุณวุฒิระดับประเทศเลย
อืมครับ
สำหรับการแข่งขันค่ะจะมีนักกีฬาเจ้าหน้าที่ เจ็ดสิบหก จังหวัดรวมถึงกรุงเทพมหานครเข้าร่วมนะคะประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย คนนอกจากนั้นค่ะยังมีการประชุมเตรียมความพร้อมหลังจากไปลงพื้นที่สำรวจสนามแข่งขันมานะคะแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมด้านต่างๆระหว่างกรมพลศึกษากับคณะกรรมการจัดการแข่งขันของนครราชสีมาจากนั้นนำมาสรุปค่ะปรากฏว่าตอนนี้ทุกด้านมีความพร้อมแล้วทั้งบุคลากรสถานที่ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนและสนามแข่งขันค่ะซึ่งครั้งนี้จะนำเอากีฬาบางส่วนเข้าไปแข่งขันในห้างสรรพสินค้าด้วยนะคะสามแห่งใหญ่ของโคราชก็จะมี Terminal Twenty One โคราช เดอะมอลล์โคราช เซ็นทรัลโคราชเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มผู้สูงอายุส่วนกีฬาบางอย่างจะต้องแข่งขันกลางแจ้งไม่ว่าจะเป็นกรีฑากอล์ฟเปตองวูดบอลแล้วก็เกตบอลตอนนี้สภาพสนามก็พร้อมแล้วเหมือนกันค่ะการแข่งขันกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยจะจัดวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะคะที่จังหวัดนครราชสีมา